กดไลค์กดแชร์กดไลค์ให้เวลาด้วยนะคะดูดีดูดีแค่ดี
นี่นะคะวันนี้นะคะ คุณพ่อกับคุณลูกก็จะมาช่วยกัน Painting นะคะ วันนี้วาดเป็นรูปอะไรคะทั้งสองคน
ว่าไปรูปต้นไม้
ต้นไม้มิลาทำเป็นอะไรคะ
ทำเป็น ผลไม้
ผลไม้รูปอะไรอะคะ ผลไม้
รูปแอปเปิ้ล
แอปเปิลอะค่ะโอ้โหน่ากินจังเลยผลดกน่าดูเลยเต็มต้นเลย
ใช่
เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าเสร็จแล้วหน้าตาจะเป็นยังไงนะคะทุกคน
ไม่น่าอันนี้เป็นผลไม้สีเขียวบ้างได้ไหม
ได้ได้
เอาล้างแป้งก่อนล้างแป้ง ล้างแป้งแล้วก็ล้างโอ้ยมันเช็ดผ้าดิมันเช็ดอะไรมือพ่อ อ่ะเอาสีเขียวบ้างเอาสีเขียวมาจิ้มมา ว้า
เขียวอ่อนกับเขียวแก่สลับกันสิลูกสุกกับลูกไม่สุกไงกำลังสุก เนี่ย เอาเขียวเข้มมั่งไหมเขียวเข้ม
มาระบายสีน้ำทำไม
ตรงนี้เป็นทำเป็นบ้านไง
อ๋อเหรอ
บ้านลูกหมูเปล่าบ้านลูกหมู
ได้ ฟ้าแน่นอนเลย
ฟางนี่นอนอ๋อสีเหมือนฟางใช่ไหม
แต่ว่า ใช่
มิลาไม่เอาสีเขียวเข้มมั่งอะ
ใช่ อยากเข้ม เอามาปนกับอันนี้เลย
ได้ค่ะ
รูปไม่ถูกเหรอ
<laughs> ลูกไม่สุด
<laughs> ลูกไม่สุก ลูกสุกกำลังสุก แล้วก็สุกแล้ว
กำลังสุกแล้วเหรอ ไว้เลอะ นี่ไง
เดี๋ยวมีลูกหมูด้วยนะแล้วก็เอาเป็นพระอาทิตย์แล้วก็มีต้นไม้มีดอกไม้เล็กๆอยู่ด้วยปลูกดอกไม้ไว้ที่ข้างล่างด้วยนะคะ ได้ไหมคะ
ไงไม่ทำ
แล้วก็มีท้องมีก้อนเมฆมีนกบินด้วยนะคะ
แบบนี้
ได้ไหมคะมีนะ
ใช่ พื้นเหรอ
ใช่ พื้น
ถึงไหนล่ะคะเนี่ย มิลาวาดอะไรมั่งคะ
ใช้มือค่ะ ใช้มือค่ะ
มิลาจะวาดอะไรคะ
นี่
วาดรูปอะไรคะ
ยัง
ลุง ลุง ลุงกินน้ำ
เรนโบว์เหรอไอ้เลอะแล้ว เนี่ย อ่ะ ออกเลย ออกเลย เสร็จยังคะ
โอ๊ย
เสร็จยังคะคุณ
ยังไม่เสร็จเลย อันนี้ผีเสื้อมันค่ะ อันนี้อะไรอ่ะ
สีเหลืองล่ะ
อันนี้อะไรอ่ะ
พระอาทิตย์หนูไม่ใช่เหรอ
ใช่
อันนี้อะไร
รองเท้าหมา
เท้าหมาอยู่บน
ต้นไม้
ย้ายผมโดนแล้ว
บ้านนี้อะไรอ่ะ
ไม่รู้หนูเหรอหนูเป็นคนทามันคืออะไร
พ่อค่ะ
ไม่ใช่พ่อยังไม่ได้ทำเลย
ไหนมิลาอธิบายให้แม่ฟังซิในภาพมีอะไรบ้างชี้ให้ดูหน่อย
อันนี้ผีเสื้อ อันนี้ต้นไม้ อันนี้เป็นดอกไม้ ดอกไม้ ดอกไม้
มีอะไรอีก
บ้านฟาน
มีอะไรอีกคะ มีอะไรอีกคะ
ภูเขาไง
กระโบด
ภูเขาไง
ใช่
ไหนภูเขา
คนกระโบด
หุ่นก็บอกลอยได้เหรอ เสร็จยังคะ
ยังอีก
แล้วเหลืออะไรอีกคะ
แล้วเหลือบ้านไม้ค่ะกับบ้านอีกค่ะ
<laughs> ต้องเป็นแผ่นอื่นแล้วมั้งคะอันนี้มันเต็มนะ ลงชื่อไหมคะเส้นลายเซ็นกำกับไหมคะว่าเป็นคนวาด ลงวันที่ไหมคะ
พ่อกลับเลย
กลับเลย <laughs> พ่อกลับเลย
บ้านนี้บ้านไม้เหรอเราวันต้นไม้นะ
อันนี้เป็นชิงช้า
โอเค
โอเคไหม
โอเค วันนี้ต้นไหน
อ่ะ
ไม่ออกเด็กไม่ค่อยออก
มีมิลานั่งอยู่ไหมเอามิลานั่งไหม มิลานั่งพิงช้าไหม
ว้า
เอาไหม
ไม่เอา
ไม่เอา
ไม่ล่ะ
ไม่สวยนะ
เย่
นี่จะโชว์ก้นทำไม เสร็จยัง
ยังเหลือบ้านนั้น
โอ้ยบ้านไม่เอาแล้วเอาเถอะ
ไม่มีที่ว่างแล้ว
สีฟ้าเธอไงสีฟ้าเธอไง
มันก็ได้ หมดแล้ว
เออสีเนี่ยยังไม่ได้ใช้เลยเนี่ยสีชมพูกับม่วงเนี่ยส้มด้วยน้ำเงินด้วยเยอะแยะเลยอย่าไปทาให้หมด
ว้า
งานหนึ่งข้อตี
จิ้มฉี่อ่ะคุณพ่อเอาสีดำมาด้วยเห็นไหม หมาป่าจะเดินไปไหน เอาดูนี่ ฮะ เมื่อรู้ไหมจักรยานอ่ะ มันหนักแค่ไหนตอน ขี่ เราอนุญาต
นะ
เราอนุญาต
เออขอบคุณค่ะ
ให้ขี่
ขอบคุณค่ะ
รู้ไหมว่ามันหนักเท่าไหร่ รู้ไหม
ไม่รู้ค่ะ นี่ล่ะรู้ไหม
มิลาไม่วาดแล้วเหรอ มิลาไม่วาดแล้วเหรอคะ
ลาขอกินหน่อย
กินเลยคะ
กินหมู
กินสิคะ
กินข้าวเหนียวด้วย
เราเป็นหมา
ว้าย ใช่มิลาเป็นหมา หมาน้อย มิลาจกข้าวเหนียวเหรอ จกข้าวเหนียว ไหนกินข้าวเหนียว อร่อยไหม
เรากินข้าวเหนียวอย่างเดียว
ทำไมอ่ะ
เพราะว่ามันอร่อยมากกว่า เอาไปกินด้วยเผื่อ
มือล้างสะอาดแล้วเหรอเรา เสร็จยังคะ
เสร็จแล้วค่ะ
ค่ะ มาดูผลงานกันนะคะ ที่น้องมิลากับคุณพ่อช่วยกันวาดใช่ไหมคะ สวยไหมคะ
ไหล
เต็ม10ให้เท่าไหร่คะ เต็ม10ให้เท่าไหร่ 5
มือล้างยังเนี่ยกินข้าวเหนียวเนี่ย
ก็ใช่ไง ถึงบอกว่ามือล้างหรือยังตูด วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ มิลา ดูหน้าสีเลอะนะ บายบายค่ะ อย่าลืมเลยค่ะ
อย่าลืมกดแชร์กดทับกาหันให้น้องมิลาด้วยนะคะกุ้งกินกุ้งกินบายบาย สวัสดีวันนี้มิลาจะขอตัวลาไปก่อนนะ กดตับตับแชร์และกดตาดิ่งให้มิลาด้วยนะคะนิ่งนิ่งกินบายบาย
สวัสดีค่ะ
ว้าว
สวัสดีสวยๆด้วยค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวมาปลูกพุทธต้นใหม่นะคะ
โอเค